โมเมนต์การสิจอบแล้ว ทุกอย่างมันเปิดเผยหมด ต่อไปมีแต่ดุเด็ดเผ็ดมัน บ่มีความที่จะต้องแบบว่า ต้องจอบ ต้องสงสัย หรือต้องแม่นบ่น้อ อิหยังซี้ สิบ่มีแล้ว ต่อไปมีแต่ความดุเดือด มีแต่ความแซ่บ ความดุเดือด เพราะว่ามันผ่านโมเมนต์จอบมาแล้วนะครับ พ่อบอยเอาลูกชายขึ้นไลฟ์ กาฟิวบอกครับ มาจ้า แพรวากาฟิว ลูกสาวลูกชายหล่ามาครับ แอดมินบีบีบอกว่าฝากบอกหน่อยจ้า หลายคนได้ลิงก์แล้วไม่กดเข้าร่วมกลุ่ม อ๋อ ต้องไปกดเข้าร่วมกลุ่มนะครับ พี่น้องออกไปซื้อกันบ่ มี 7,000 เหรอ โอเค รีบซื้อเด้อครับ จะกลับไปอาบน้ำนอน บันไดมีไฟด้วยนะทุกคน นี่ บันไดมีไฟด้วยนะครับ สิไปแล่นกัน แล่นไล่กันอยู่หม่องใดนะ ไลฟ์แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน เป็นฟีลแบบครอบครัว ไม่ต้องไปจ้างศิลปินอื่น ผมคิดว่ามันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละครับ ถ้าเพิ่นไปอยากไปเบิ่งศิลปินอื่น กับศิลปินอื่นเพิ่นก็มีคอนเสิร์ต มีการแสดงให้เห็นอยู่ เพิ่นก็ต้องไปเบิ่ง ก็หาเบิ่งได้ทั่วไป อันนี้มันเป็นในพื้นที่ของเราเนาะ คนฮักเฮาก็ คือคนที่ซื้อเข้ามาก็คิดว่าต้อง พี่น้องก็ต้องโฟกัสเฮาอยู่แล้วล่ะ จั่งซื้อแม่นบ่ล่ะครับ พี่น้องฝั่งซ้ายก็มา ขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับ โอเค อย่าลืมนะครับ เราย้ำมีนัดกันกับคอนเสิร์ต AB Story EP ที่ 4 นะครับ ที่โรงละครคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น หน้างานเปิดประตู 18 นาฬิกาครับ สำหรับบัตรหน้างานคือเต็มที่นั่ง เต็มทุกที่นั่งแล้วนะครับ บัตรออนไลน์นะครับ เริ่มประมาณ 2 ทุ่มนะครับ ออนไลน์จะเริ่มประมาณ 2 ทุ่มนะครับผม แต่ก็จะไลฟ์กลุ่มเปิดประมาณ 1 ทุ่ม การแสดงเราจะอยู่ในกลุ่ม 2 ทุ่มเป็นต้นไปถึงเที่ยงคืนนะครับผม 159 บาท มีนัดกัน มีนัดมาให้กำลังใจกันครับ ทุกท่านที่ชมอยู่ที่บ้านก็เสมือนชมหน้าเวที เพราะทุกมุมภาพเสียงชัดเจนแน่นอนครับ